สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องทาง YouTube ของเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับส้มโอกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะรถสวยไว้ใช้งานนะคะ ต้องเพชรยนต์เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ เป็นสาขาสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้งานในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูนะคะ เอาใจวัยรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นแบรนด์นะคะ Isuzu นั่นเองสำหรับแบรนด์นี้นะคะ บอกเลยว่าราคาไม่มีตกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเองนะคะ อึดถึกทนมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพบอกเลยว่ามาจอดสดๆร้อนๆตรงนี้เลยนั่นเองสำหรับนะคะลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะคะ เป็นตัวยกสูงด้วยนะคะ รีบโทรติดต่อเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยสำหรับรถกระบะสวยๆข้างๆนี้นะคะ เป็นรถกระบะ Isuzu D-Max นะคะคันนี้ก็เป็นตัวแท็บสี่อันนี้จะเป็นตัวสี่ประตูนั่นเองนะคะ เป็นตัว Highlander นะคะ เป็นตัวยกสูงเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะสี่ประตูนะคะ แนะนำรุ่นนี้แบรนด์นี้เลย คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์แมนนวลนั่นเอง ราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดของรถกันเลยนะคะสำหรับรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อาจจะมีในส่วนของตัวค่าฝุ่นนะคะ เล็กน้อยนะคะ เป็นปกติเลยแต่บอกเลยว่าเน้นในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ แล้วก็รายละเอียดของรถนั่นเองสำหรับรถที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่มีรอยชนนะคะ แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลย ให้สังเกตนะคะ จากรถที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดเนี่ยร่องรอยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งรอยขนแมวนะคะ ไม่มีเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระจังหน้ากันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นในส่วนของตัวก่อนเปลี่ยนเป็นตัว All New นะคะ ก่อนโฉมใหม่นั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นรถโฉมปี สิบแปด นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นเหมือนตัวเขี้ยวสองเขี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ตาโลโก้ Isuzu นะคะ เงาชัดเจนแบบนี้นะคะ อาจจะต้องมีการขัดตัวโครเมียมเล็กน้อยสำหรับนะคะช่องระบายความร้อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เพิ่มขนาดมาเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีนั่นเอง มาดูในส่วนของตัวรายละเอียดชุดไฟนะคะ ไฟนะคะก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Daytime นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี เส้นนั่นเอง ได้ไฟตัดหมอกคู่ล่างเป็นที่เรียบร้อยด้วยสำหรับคันนี้นะคะจะมีระบบ Navi ด้วยนะคะ เป็นระบบนำทางนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัว Highlander เป็นตัวยกสูงนั่นเองสำหรับรายละเอียดบอดี้ด้านข้างนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ รถนะคะค่อนข้างสวยเลย ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ด้านข้างเนี่ยบอดี้ไม่มีร่องรอย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะของ Isuzu อันนี้เป็นแม็กเดิมของเขาเลย ไม่มีนะคะในส่วนของตัวร่องรอยขีดข่วนนะคะ อาจจะมีพวกคราบการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถขัดล้างทำความสะอาดได้นั่นเองสำหรับตัวยางนะคะ ลูกค้าก็ได้เป็นตัวยาง Bridgestone นะคะสำหรับตัวยางเนี่ยเราจะดูจากในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้ายางนะคะมีการเสื่อมสภาพแล้วของเราทำการเปลี่ยนให้เลย แต่ว่าจะมีในส่วนของทีมช่างนะคะ ในการประเมินในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ยางอยู่นั่นเองสำหรับยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยางเดิมมากับตัวรถนะคะ ก็จะได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด แต่ว่าเราก็จะมีการ checklist นะคะ เพื่อตรวจสอบในส่วนของตัวคุณภาพยาง แล้วก็ทำการดูแลให้กับลูกค้า มาดูในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวซุ้มล้อกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คโช้คนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวโครงสร้างนะคะของซุ้มล้อเอง อันนี้ยังมีคราบโคลนอยู่นะคะ แต่ว่าให้ดูหลักๆเลยนะคะ แต่ละจุดเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัวคราบน้ำมันเยิ้มเลย เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ เรียงกลมปกติกิ๊บยึดนะคะ แต่ละจุดนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ตัวโครงสร้างเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสวย อย่างปกตินะคะ รถของเพชรยนต์เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ ยิ่งถ้าเป็นรถกระบะเราจะเน้นทั้งในส่วนของตัว body นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตามสโลแกนเลย หรือว่าในส่วนของตัวเครื่องเองนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งแน่นอนสำหรับคันนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก็เป็นตัวเครื่องเนี่ยที่บอกเลยว่าสำหรับตัวแบรนด์กระบะเองนะคะ ค่อนข้างประหยัดเลยสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณภาพฟิล์มเนี่ยเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ ดูกระจกนะคะที่ประตูเนี่ยเป็นกระจกแท้เดิมเลยนะคะ ของตัว Isuzu นะคะ แล้วก็จะมีระบบของตัว Isuzu ก็คือจะเป็นตัว Security System นะคะ เป็นระบบความปลอดภัยนั่นเอง คันนี้ได้คิ้วกันศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวกระจกเองนะคะ ก็จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้วย ตาโลโก้ Highlander นะคะ อันนี้ก็คือบ่งบอกเลยว่าเป็นตัวยกสูงนั่นเองสำหรับตัวบันไดข้างนะคะ ยังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยยังดีอยู่เลยนะคะ ไม่มีพวกร่องรอยการแตกหักนะคะ สังเกตได้เลย อันนี้คุณภาพค่อนข้างดี เดี๋ยวเราลองมาดูภายในสักเล็กน้อยนะคะสำหรับภายในนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพ แต่ว่าให้ดูเบื้องต้นเลยนะคะ ว่าภายในเนี่ยค่อนข้างยังใหม่เลยนะคะสำหรับพวกฝุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวคราบนะคะ เราก็จะมีอาจจะหินเล็กน้อย ตรงนี้เราก็จะเก็บล้างทำความสะอาดให้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวค่อยมารับชมภายในกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนเลยสำหรับบอดี้นะคะ ด้านข้างนะคะ รถแทบไม่มีร่องรอยเลย หลักๆนะคะ เวลาเราดูรถกระบะนะคะ ลูกค้าก็จะเน้นทั้งในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ เดี๋ยวเราลองมาดูแม็กไลเนอร์ของคันนี้กันสำหรับแม็กไลเนอร์นะคะ ก็คือตามการใช้งานเลยนะคะ ยังไม่มีการล้างทำความสะอาดนะคะ อาจจะมีพวกนะคะสิ่งนะคะ ในส่วนของตัวสิ่งสกปรกเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีการล้างนะคะทำความสะอาดให้นะคะ เก็บล้างให้ ส่วนตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ก็จะเป็นของตัว ดีแม็ก นะคะ เป็นตรงรุ่นของเขาเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวฝากระโปรงท้าย อันนี้ก็จะเป็นตาโลโก้นะคะของตัวรถสำหรับไฟนะคะ สังเกตสองข้างเลยนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟหลอดไฟกับตัวไฟ แอล อี ดี นั่นเอง สำหรับคันนี้นะคะก็จะมีกล้องนะคะเป็นกล้องถอยนะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับอันนี้ก็ติดมาจากโรงงานนะคะของตรงรุ่นเขาเลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูภายในแม็กไลเนอร์กันบ้าง สำหรับแม็กไลเนอร์นะคะบอกเลยว่าสภาพเนี่ยอาจจะมีฝุ่นแต่ว่าการใช้งานเนี่ย แทบจะไม่มีรอยหักรอยแตกเลยนะคะตัวน็อตยึดนะคะทั้งสี่จุดอยู่ครบมาดูในส่วนของตัวนะคะน็อตนะคะยึดของฝากระโปรงกันบ้างนะคะน็อตนะคะไม่มีรอยขยับเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยึดนะคะบอกเลยว่านะคะ สภาพเนี่ยโอเคเลยสำหรับรถปีสิบแปดนะคะรถประมาณ สี่ถึงห้า ปีเม็ดอาร์คนะคะเรียงกลมปกติเลยสำหรับตัวเม็ดอาร์คเองนะคะยังเรียงกลมสวยเลยปกตินะคะเวลาลูกค้าก็จะดูในส่วนของกระบะเขาก็จะดูในส่วนของตัวข้างใต้นะคะแม็กไลเนอร์นะคะตัวข้างใต้แม็กไลเนอร์เนี่ยก็จะดูในส่วนของพวกสนิมนะคะแต่ว่าคันนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะสนิมน้อยนะคะไม่มีแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยอันนี้ก็จะมีการล้างทำความสะอาดให้กับลูกค้านั่นเองนะคะตัวฝากระโปรงหลังนะคะก็ใช้งานนะคะ ได้ปกติเลยนะคะคือว่าค่อนข้างโอเคเลยอาจจะมีเล็กน้อยนะคะต้องมีการล้างทำความสะอาดบ้างแต่ว่าในส่วนของตัวยึดนะคะแต่ละจุดเนี่ยปกติเลยแล้วก็บันไดหลังนะคะสำหรับบันไดหลังเองเนี่ย บอกเลยว่านะคะการใช้งานนะคะค่อนข้างน้อยเลยแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะติดต่อได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสภาพด้านหลังนะคะมีไฟเบรกนะคะดวงที่สามแล้วก็จะมีครีบฉลามอยู่ด้านบนด้วยนั่นเอง อ่าเดี๋ยวต่อไปเราลองไปดูภายในกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันก่อนเลย สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบนะคะ Smart Keyless นะคะเราจะมีในส่วนของตัวปุ่มนะคะกดปิดล็อกรถเปิดรถนะคะก็คือสามารถเปิดจากประตูได้เลยนั่นเอง สำหรับนะคะประตูนะคะก็จะมีในส่วนของตัวบุหนังนะคะที่เป็นสีเดียวกันกับตัวเบาะเลยนะคะก็ได้เป็นตัวบุหนังสีน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมีลวดลายนะคะตกแต่งนะคะค่อนข้างสวยเลยสำหรับเบาะฝั่งคนขับนะคะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะสำหรับภายในเนี่ยจะมีแอร์แบ็กทั้งหมดสองใบนั่นเองสำหรับตัวแอร์แบ็กนะคะก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแล้วก็ตัวจอนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูจอภายในกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะการสตาร์ทนะคะก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองนะคะเดี๋ยวส้มโอจะทำการสตาร์ทให้ดูนะคะตัวสตาร์ทเนี่ยจะเป็นแบบปุ่มนะคะ Agent Start นะคะเวลาเราจะกด Start เนี่ยก็เหยียบในส่วนของตัวคลัตช์เอาไว้นะคะแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลย อ่าแบบนี้นั่นเอง สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะแล้วก็ จะได้เป็นในส่วนของตัวนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะการปรับเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายนะคะลูกค้าก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยส่วนจอนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นตัวจอ Android นั่นเองนะคะลูกค้าสามารถเชื่อมบลูทูธเล่น ดี วี ดี นะคะอันนี้ก็จะมีระบบ Navi นำทางด้วยบอกเลยว่าภายในคอนโซลหน้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะอาจจะต้องมีล้างทำความสะอาดบ้างนะคะเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่อาจจะมีพวกคราบสติกเกอร์เป็นปกตินั่นเองสำหรับตัวช่องใส่เก็บของนะคะก็จะมีช่องด้านบนหนึ่งจุดนะคะมีเกตลิ้นชักด้านล่างอีกหนึ่งจุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่องอเนกประสงค์ของรถสำหรับตัวแอร์นะคะก็จะได้เป็นตัวแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เป็นตัวเกียร์ manual นะคะอันนี้ก็จะเป็น manual หก speed นั่นเองสำหรับตัวเกียร์นะคะแล้วก็พื้นที่การนั่งภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยสำหรับพวกคราบร่องรอยนะคะอันนี้บอกเลยว่ารถเพิ่งเข้านะคะอาจจะยังไม่ได้มีการเก็บงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นปกติของรถมือสองนะคะอาจจะมีพวกคราบนะคะปกติเลยการปรับเบาะนะคะแบบพับปรับไฟฟ้านะคะก็ใช้งานได้ปกตินั่นเอง สำหรับนะคะตัวแผ่นนะคะบังความร้อนนะคะหรือว่าเป็นตัวแผ่นบังแดดเนี่ยอันนี้ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องนึงมีกระจกด้วยไฟอ่านหนังสือใช้งานได้ปกตินะคะมีช่องในส่วนของใส่แว่นตาด้วยนะคะเป็นช่องอเนกประสงค์ด้านบนสำหรับตัวไฟนะคะอ่านหนังสือตรงกลางนะคะใช้งานได้ปกติเลยถือว่าคันนี้นะคะค่อนข้างครบเลยนะคะมีการตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อยแล้วหลักๆนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันนะคะคันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น กับอีกห้าร้อยเท่านั้นเองนะคะเป็นรถปีสิบแปดไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับสาวกนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหากระบะ Isuzu D-Max นะคะผ่อนถูกผ่อนประหยัดบอกเลยว่าแนะนำคันนี้สำหรับตัวกระจกนะคะอย่างที่บอกไปก็จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะลูกค้าสามารถใช้งานนะคะก็คือพับปรับไฟฟ้าจากตรงนี้ได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะการเปิดนะคะความสว่างนะคะการปรับนะคะเป็นระดับ อันนี้ก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะที่เปิดในส่วนของตัว ฝาถังน้ำมันนะคะก็จะอยู่ด้านนี้เลยถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องผู้โดยสารกันบ้าง สำหรับพื้นที่นะคะด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของตัวถาดยางรองนะคะมีในส่วนของตัวแผ่นสครับเพจนะคะอันนี้จะเป็นแผ่นกันรอยประตูนะคะทั้งสี่บานเลยตัวเบาะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับนะคะฝั่งข้างคนขับหรือว่าด้านหลังนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะสีตัวเบาะนะคะก็ไม่ได้ฉูดฉาดมากนะคะถือว่าเป็นสีเบสิกแล้วก็เบาะหนังเนี่ยข้อดีนะคะทำความสะอาดง่ายแล้วก็หลักๆของเรานะคะตัวรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการทำสปายังไม่ได้มีการเก็บงานแต่บอกเลยว่าตัวเบาะเนี่ยไม่มีรอยขาดแม้แต่จุดเดียวเลยแต่หลักๆนะคะของเพชรยนต์เราก็จะมีการทำสปาให้สังเกตจากตัวตรงกลางนะคะก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วนะคะด้านหลังมาให้หนึ่งจุดด้วยถือว่าค่อนข้างครบเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวรถเองนะคะเวลาปกติทางเพชรยนต์เราดูแลการเก็บงานนะคะก็จะมีการถอดในส่วนของตัวแผ่นยางนะคะออกมาทำความสะอาดดูดฝุ่นเก็บงานให้ลูกค้าปกติเลย อย่างตัวรายละเอียดเองนะคะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะตัวรถเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะเป็นในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องนะคะที่เข้าใหม่นะคะบอกเลยว่า แต่ละจุดนะคะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยอันนี้จะเป็นตัวเครื่อง ดีแม็ก นะคะเป็นตัว Isuzu นะคะเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี ดี ไอ นั่นเองสำหรับตัวเครื่องยนต์เองนะคะก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ของกระบะที่ประหยัดนะคะค่อนข้างมากเลยนะคะส่วนใหญ่เวลาลูกค้าจะเล่นตัว ดีแม็ก เนี่ยก็จะเน้นแต่ตัวตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นตัว Z ด้วยนะคะสำหรับตัวระบบนะคะค่อนข้างดีเลยแล้วก็สำหรับนะคะในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยหลักๆเราจะให้ดูจุดในส่วนของตัวรอยเชื่อมนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมน็อตนะคะหรือว่าจะเป็นในตัวรอยเชื่อมของห้องเครื่องนะคะเม็ดอาร์คต่างๆนะคะบอกเลยว่าตัวรถนะคะไม่มีรอยขยับของน็อตเลยนะคะแล้วก็แผ่นเพจนะคะชัดเจนเลยอักษรนะคะมองชัดเจนแล้วก็เป็นตัวคานนะคะแต่ละจุดคานหน้านะคะเม็ดอาร์คน็อตยึดนะคะอย่างตัวไฟนะคะเป็นของแท้เดิม Isuzu เลยนะคะอันนี้จะเป็นของตรงรุ่นเขาเป็นของเดิม แต้มจุดนะคะแต่ละจุดเนี่ยยังอยู่ครบนะคะแต้มสีมาร์คสีนะคะชัดเจนเลยสำหรับคันนี้นะคะสภาพห้องเครื่องค่อนข้างสวยเลยแม้แต่นั้นการดูแลของเพชรยนต์นะคะหลักๆเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้านะคะแล้วก็จะมีการเช็คในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้สำหรับแบตเตอรี่ถ้าเสื่อมสภาพอันนี้เราเปลี่ยนให้เลยนะคะแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปจะมีการประเมินของช่างนะคะก็จะมีการ checklist ตรวจสอบให้กับลูกค้านะคะก่อนการดูแลในจุดไหนนะคะที่ต้องมีการเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เลยนะคะหรือว่าจุดไหนที่มีการเสื่อมแล้วเราก็จะทำการดูแลให้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่การประเมินของทางช่างนะคะหรือว่าเป็นไปตามที่ช่างนะคะแจ้งนะคะสำหรับตัวน็อตนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยขยับเลยนะคะเม็ดอาร์คนะคะของตัวขอบยางฝากระโปรงนะคะหรือว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะคะการใช้งานเนี่ยถือว่าดูแลค่อนข้างดีเลยเพราะว่าแผ่นกันความร้อนไม่มีรอยขาดเลยในส่วนของตัวอักษรนะคะแต่ละจุดที่ฝากระโปรงเนี่ยก็ยังเห็นชัดเจนนะคะถือว่าเป็นสภาพห้องเครื่องปี สองพันสิบแปด ที่ดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะกระบะไว้ใช้งานนะคะเป็นตัว Isuzu D-Max สี่ ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะปี สองพันสิบแปด เกียร์แมนนวลนะคะคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะถือว่าราคาดีเลยลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้บอกเลยว่าได้ทั้งสองแบบนะคะลูกค้าที่สนใจช่วงนี้สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยหรือว่าคันนี้นะคะสนใจเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพด้วยลูกค้าที่สนใจติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็พามาแนะนำนะคะ ให้ดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็นกระบะแบรนด์หลักแบรนด์แข็งสวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าที่สนใจก็รีบโทรติดต่อเข้ามาเลยนะคะ หรือจะติดต่อส้มโอ ติดต่อแอดมินของทางเพชรยนต์เข้ามาได้เช่นกันสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ